สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับช่อง Eve Channel นะคะ วันนี้เราก็จะมาทำเรื่อง คุณนายแมวผู้ขี้บ่นกัน เย่ๆไปดูกันเลย นอนเต็มอิ่มเลยวันนี้ สดชื่นจังเช้านี้ ลงไปข้างล่างดีกว่า เดี๋ยวนะคะ คุณนายมีอะไรหรือเปล่าคะ นี่แก นี่มันเที่ยงแล้วนะไอ้กล้าดียังไงตื่นสายได้ขนาดนี้เนี่ย ฮะ เที่ยงแล้วเหรอไม่ใช่ว่า7 โมงเหรอคะ7 โมงบ้าอะไรล่ะ นี่ฉันตื่นมายังไม่ได้กินข้าวเนี่ยยืนหิวท้องร้องอยู่แล้วเนี่ย เฮ้ย แกไม่อยากอยู่ที่นี่แล้วใช่ไหมถึงได้นอนตื่นสายขนาดนี้ฮะทำงานบ้าอะไรตื่นสายขนาดนี้ ขอโทษนะคะ คือเมื่อคืนนะคะ ก็จัดการทุกอย่างในบ้านให้คุณนายอะค่ะ จนดึกเลยเที่ยงคืนก็เลยตื่นสายอะค่ะ แกไม่ต้องมาอ้างเลยนะ นี่แกอยากให้ฉันหายโกรธไหมล่ะอยากค่ะ ต้องทำยังไงเหรอคะ แกก็สั่งแซลมอนมาให้ฉันกินสิ ฉันจะกินสัก8 โล ฮะ8 โลเลยเหรอคะ ฉันไปชด จะสั่งมาแค่ไหนก็เรื่องของแก แต่ขอเป็นปลาแซลมอนเท่านั้น สั่งมาด้วยตอนนี้เท่านั้น เฮ้ย ฉันก็ยังไม่ได้แปรงขนเลยวันเนี้ยเฮ้ย แก ฉันหิวน้ำหิวข้าวมันเป็นชั่วโมง เพิ่งจะลงมาเนี่ยนะ ฉันนี่โกรธอย่างจริง เดี๋ยวฉันสั่งให้แล้วกันนะคะ เดี๋ยวคุณนายไปนั่งรอก่อนนะคะ ฉันไม่มีอารมณ์ แล้วคุณนายจะทำอะไรล่ะคะ เฮ้ย งั้นแกก็เอาฉันไปวางไว้ตรงนั้นนั่นแหละ ฉันขี้เกียจเดิน ได้ค่ะ ได้ค่ะ เฮ้ย ตรงนี้ใช่ไหมคะ อุ้ย ใจะเย็นๆนะคะ แกนี่ใช้ไม่ดีเรื่องจริงๆเลย นี่ สั่งมาเร็วๆด้วย โอเคค่ะ คุณนายขี้บ่นใช่ไหมว่าอะไรนะอ๋อเปล่าเลยค่ะ คือฉันกำลังบอกว่าวันนี้ฉันก็อยากจะกินแซลมอนด้วยเดี๋ยวฉันสั่งมาเผื่อตัวเองด้วยแล้วกันนะคะ ไม่ได้นะ เฮ้ยแกใช้เงินฉันจ่ายแล้วยังจะกินของตัวเองอีกเหรองั้น ไม่เป็นไรค่ะ ฉันไม่กินก็ได้ ฉันกินปลาทูแทนเฮ้ยสลับกันปะ <laughs> อ่ะเดี๋ยวฉันโทรสั่งให้นะคะ เร็วๆสิ พูดมากอยู่ได้ โอ้ยใจเย็นๆค่ะ ไหนเบอร์ไลน์แมนดูซิอ๋อเจอแล้ว นี่ เบอร์นี้ไงล่ะ แป๊บหนึ่งนะ เอ้ย ฮัลโหลค่ะ อันนี้ใช่ไลน์แมนที่ส่งอาหารใช่ไหมคะ อ๋อใช่ครับ มีอะไรหรือเปล่าครับ คือดีฉันจะสั่งปลาแซลมอนนะคะ คืออันนี้อยู่ในเมือง Sakura หรือเปล่าคะ อ๋อใช่ครับ ฉันเคยสั่งแล้วค่ะ ก็เลยกดเบอร์เดิม เอาปลาแซลมอนมา จะกินเท่าไหร่คะโอ้ยฉันบอกว่าเรื่องของแก เอา1 กิโลค่ะ1 กิโลเลยเหรอครับ ใช่ค่ะ กินคนเดียวเหรอครับเปล่าค่ะให้คุณนายกินอ๋อเหรอโอเคครับ บ้านอยู่ตรงไหนครับ อยู่ตรงซอย Sakura นี่แหละค่ะซอย19นั่นแหละค่ะอยู่ในเมืองเลยค่ะ หมู่บ้าน Sakura Simulator นะคะมาให้ถูกนะคะเพราะว่าถ้าคุณนายไม่ได้กินแซลมอนคุณนายจะโมโหมากได้เลยครับได้ครับเดี๋ยวรอประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ ครึ่งชั่วโมงเลยเหรอคะใช่ครับพอดีว่าผมยังติดคิวคนอื่นอยู่เลย งั้นเดี๋ยวฉันจ่ายเงินให้เพิ่มได้ไหมคะคือคุณนายฉันจะรอไม่ไหวแล้วค่ะคุณมาส่งของฉันก่อนเถอะนะคะฉันขอร้องละ ก็ได้ครับ ต้องจ่าย เยอะหน่อยนะครับ สัก100 บาทนะครับเพราะว่ามีอีก3คนเลยที่ยังไม่ได้โอ้โห3คนอ่ะ100ก็100ค่ะ ตามนั้นนะคะโอเคครับ เฮ้ยเขาว่ายังไงบ้างเขาบอกว่าต้องรอครึ่งชั่วโมงอ่ะแต่ถ้าอยากได้เร็วก็ต้องจ่าย100อะค่ะคุณนายเอ้ยจ่ายก็จ่ายเหอะฉันหิวจะตายอยู่แล้วเนี่ยดูซิเนี่ยฉันผอมแห้งไปแรงน้อยหมดแล้วฉันไม่มีแรงเดินนี่ก็รู้ป่ะ ขอโทษด้วยค่ะขอโทษจริงๆนะคะเฮ้ยคุณนายอยากแปรงขนไหมคะเดี๋ยวฉันแปรงให้เอ้ย แปรงก็แปรงเฮ้ยรีบๆขึ้นหน่อยนะถ้าฉันหิวมากกว่านี้ฉันจะสวบแกไปเลยได้ค่ะได้ นอนเลยนะคะคุณนายฉันไม่นอนฉันจะทำท่านี้แหละ โอเคค่ะโอเค <laughs> ไม่ว่าค่ะ <laughs> เฮ้ยทำไมต้องช้าขนาดนี้วันนี้ขอแบบเร็วๆสับๆแรงๆขนฉันไม่ร่วงหมดหรอก จริงเหรอคะแต่ฉันว่าคุณนายน่าจะขนปลิวนะคะฉันไม่สนหรอกนะก็จะทำไม่ทำทำค่ะทำ เนี่ยแรงพอไหมคะ แบบนี้แหละพอได้ฟินดี เหมาะกับความอารมณ์เสียของฉันในวันนี้ ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะ แกเนี่ยเป็นคนที่ตื่นสายมากใช่ไหม ฉันบอกเลยว่าฉันจะตั้งกฎใหม่ถ้าแกอยากทำงานที่นี่ฉันจะตั้งกฎต่อไปนี้ว่าห้ามตื่นหลัง 8:30 8:30 เอาได้เลยค่ะได้ไม่มีปัญหาเลยค่ะ แล้วก็ ต้องลงมาให้อาหารฉันก่อนตัวเองกินข้าวเพราะไม่งั้นมันจะนานเข้าใจป่ะ เข้าใจค่ะคุณนายคุณนายต้องรอแซลมอนก่อนนะคะเดี๋ยวเขาก็มาส่ง วิแปรงขนฉันเข้าไป เบื่อจริงๆเลยพวกมนุษย์แบบนี้เนี่ย ซอย19หมู่บ้าน Sakura เอารถฉันไปไหนแล้วล่ะ <laughs> โอ้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร อ่ะ เดินไปส่งเอาแล้วกันนะ คิดซะว่าไงอะ เดินออกกำลังกาย เดี๋ยวค่อยไปถามเจ๊แล้วกันเพราะเมื่อกี้มีรถขยะจะเข้าแล้วเขาน่าจะติดมอไซค์ฉันอะ ก็เลยแบบ ก็เลยขยับไปเดี๋ยวค่อยไปถามเจ๊ นี่แหละหลังนี้ป่ะลูกค้าคนเดิมจำได้ ใช่ที่คนสั่งแซลมอนไหมครับ อ๋อใช่ค่ะ สักครู่นะ คุณนายไปรับของก่อนได้ไหมคะทำไมต้องเป็นหน้าที่ฉันล่ะ คือว่าฉันน่ะจะปวดฉี่อะค่ะยังไม่ได้เข้าห้องน้ำเลยนะคะขอร้องอ่ะก็ได้นี่ค่ะมาเดี๋ยวพาไปเฮ้ยขนาดนี้ไปรับเองก็ได้ปะ มาเฮ้ย เฮ้ยโล่งเลย ขอโทษนะครับ คุณเป็นแมวว่าแต่เจ้าของไปไหนอะ เฮ้ยทำไมเอาแซลมอนมานี่นะเอาไม่ได้นะครับคือเจ้าของบอกว่าจะเอาไว้ให้คุณนายนะครับก็ฉันนี่แหละคุณนายมันเนี่ยเอามา โอ้ยนี่อย่าทำเป็นคนใหญ่คนโตไปได้เลยอยากกินก็พูดดีๆดิอะไรเนี่ยฮะ เป็นแมวจะปากดีอีกนะแกนั่นแหละปากดีคอยดูเถอะ ไปเรียกเจ้าของมาสิ โอ้ยฉันนี่แหละเจ้าของบ้าน เอาเชื่อเหรอคิดว่าเชื่อเหรอเฮ้ยอะไรเนี่ยบ้าไปแล้ว วัด คุณคะนี่เจ้านายฉันจริงๆนะคะเห็นไหมล่ะบอกแล้ว งั้นก็ขอโทษจริงๆนะคะผมไม่รู้อ่ะบ้านนี้มีแมวเป็นเจ้านายด้วยอันนี้ครับแซลมอนทั้งหมด 1,200 บาทครับ1 กิโลเองนะคะโอ้โห1 กิโลมันใช่น้อยๆที่ไหนแล้วครับ 1,300 บาทครับเอาเงินไปอ่ะนี่ค่ะ 1,500 ไม่ต้องทอนหรอครับไม่ต้องหรอกค่ะ ไปค่ะแล้วอย่ามาเรียกฉันอีกแบบนี้ขอโทษนะครับคุณนายแมวอ่ะแซลมอนครับ โอเคค่ะขอบคุณค่ะ <laughs> เดี๋ยวมาหั่นให้กินนะคะคุณนาย เฮ้ยฉันนี่อารมณ์เสียแกก็รีบๆทำหน่อยได้ปะโอ้ย แปลกแฮะบ้านนี้มีแมวเป็นเจ้าของโอ้โหแสดงว่าคนนั้นก็คนใช้อะดิ ตลกแฮะบ้านนี้อะไร ไปไปไป ไปถามเจ๊ดีกว่าว่ามอไซค์เอาไปไหน ไป ไปสิยืนบื้ออะไรอยู่ได้นี่ฉันหิวจนไส้จะขาดอยู่แล้วเนี่ย โอเคค่ะตามมาค่ะตามมาเดี๋ยวมันนั่งรอที่โต๊ะเลยนะคะเดี๋ยวฉันจะทำแซลมอนอร่อยๆให้กิน เดี๋ยวฉันกินปลาทูแทนค่ะ <laughs> อ่ะนั่งเลยค่ะนั่งค่ะ รู้แล้วไม่ต้องสั่งฉันหรอกอ๋อค่ะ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 แต่นั่งก่อนได้ไหมคะ <laughs> เฮ้ยเรื่องมากจริงๆพวกมนุษย์นี่ มาเดี๋ยวค่ะเดี๋ยวฉัน หั่นม่อนแซลแซลมอนให้กินนะคะ ม่อนแซลบ้าหรือแก อ่ะนี่ค่ะแซลมอน ส่วนของฉันก็น่าจะเป็นอะไรอ่ะ นั่นแหละก็ตามนี้ค่ะฉันกินแค่นี้แหละ คุณนายกินได้เลยนะคะ และถ้าที่รอคอยอย่าลืมเอาน้ำให้ฉันด้วยนะ โอเคค่ะ มีใครมีแมวเป็นเจ้าของบ้านบ้างไหมในคนที่ดูคลิปนี้อยู่ถ้าใครมีแบบว่าคุณแมวแบบ แมวเป็นคุณนายอะไรเงี้ยสบายมากไม่ต้องทำอะไรเลยก็คอมเมนต์บอกมาหน่อยนะนี่อย่าลืมไปเก็บขี้ให้ด้วยนะ ก็คือฉันกินข้าวไม่ค่อยจะลงแล้วนะเนี่ยได้กินครี่ตัวเองอ๋อได้เลยค่ะไม่มีปัญหาแต่ขอกินด้วยนะคะ คุณนายก็ขี้บ่นด้วยเกินอ่ะโอเคก็สำหรับวันนี้ก็จบคลิปไปแล้วฝากแล้วก็แชร์กด subscribe ให้ช่อง Eve Channel ด้วยนะบ๊ายบายจุ๊บไปแล้วแล้วก็ติดตามเพจ Facebook ด้วยนะบ๊ายบายไปแล้วบ๊ายบายนะจ๊ะคุณนายแมวรออยู่